ให้เอามาวางตรงข้างหลัง หนึ่ง สี่
เฮ้ย หนึ่งแล้วสี่ได้ไง
ห้า
<laughs> แกล้งใช่ไหม
ไม่ใช่แก่
<laughs> ไหนเอาใหม่สิลูก
หนึ่ง
เอา เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
สอง
<laughs> นับใหม่สิไอ้แคร์
สาม หมดแล้ว
โอ้ยแค่เนี้ย
สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้าสิบ หนึ่ง สองสาม สี่